สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อกับแม่ยายเขียวในช่องอีสานบ้านโคกลาวอีกเด้อจ้าแม่ยายเขียวสิมาตำบักฮุ่งสูตรหอยดองตะไคร้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้เอาเป็นจังไดก็มาเบิ่งนำกันเด้อ จ้าตำบักพริกก่อนเนาะ พริกลงใส่ละกระเทียม แนวใส่เฮาก็ตำบักฮุ่งอันนี้เฮานี่แหละ อ่ะเดี๋ยวก่อน ตำพริกก่อน เอาเบิ่งไปนำกันได้จ้าเด้อมันสิแซ่บบ่สูตรของแม่ยายเขียวนี่ สั่นใส่ลิ้นมาอีหละใส่บักตัวมา เอาวันนี้มาปรุงเครื่องเด้อบัดนี้เด้อเอาปรุงเครื่องมาละ
ใส่หยังก่อนยายใส่เอาหยัง
ใส่พวก ขิงแล้วก็
ขิง มะเขือ
มะเขือเทศ
นี่บ่อ่ะ ใส่หั่นให้
ใส่มาบักนาวก็มีแล้วใส่มาบ่ชอบก็บ่ใส่เด้อขิงก็ได้แต่ว่าใส่ก็ดีแล้วมันสิได้รับข้าวรับอันนี้ไปนำกัน ไปกินแก้มไปพร้อม เอา
กินบ่ได้ก็บ่ต้องใส่กินได้ก็ใส่
เออกินบ่ได้เออเอาบัดนี้
แซ่บ
อ่าใส่มะเขือเทศลงไปละ ผู้ใดมักก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักก็ใส่จักหน่วยก็พอ เอามะเขือเหลืองมาใส่น้ำตาลชูรสก็ใส่แล้วละ
มะเขือเหลือง
เอา ใส่มา
เอา
เอาวันนี้ก็บีบักนาวบัดนี้เอาบีบักนาวลง
เอา ใส่เปลือกไปนำ
เดียวพอพอ
โยนใส่เลยเนาะ
อืมพอบัดนี้อืมนี่เนาะบัดนี้เนาะน้ำปลาแดกแม่บ้านนาน้ำเด้อจ้าจักหน่อย
เขย่านี่เลย
จ้า ขาดน้ำปลาแดกบ่ได้ดอกอันไหนคือกันมันจังแซ่บจังนัวเด้อจ้าใส่จักหน่อย ปรุงเครื่องเด้อเด้อย่างแต่บักหอยบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวสิใส่บักหอยเด้อบัดนี้เด้อ
กับมัน
ใส่หอย ใส่หอยอันนี้ก็หอยดองเด้อจ้าเด้อใส่ลงไปตัวมันใส่หลายๆบ่เป็นหยังแต่น้ำอย่าใส่หลายเด้อจ้าย่านเค็มเด้อเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว ตอนใส่หลายๆโลดตอนมันนั่นมันแซ่บ แต่น้ำบ่ต้องหลายก็ได้ดอก อันนี้ที่เด็ดของยายเขียวเด้อจ้าเด้อตะไคร้หั่นไว้แล้วเด้อจ้านี่ นี่เอาบัดนี้ใส่ลงเนาะบัดนี้เนาะ เอาละหั่นหอมลง ผักหอมปีใส่ลงมาบัดนี้
ปเปหรือว่าผักชีฝรั่ง
ใส่ลง อืม ใส่หอมเปรย์น้ำได้จ้าเด้อมันสิได้หอม มันสิได้เข้ากันนะเอาบัดนี้เอาเบิ่งบัดนี้
อืม
มันมีเขียวยั่วก่อนบัดนี้
น้ำลายแตกยาย้
เฮ ยน้ำลายเฮียโอ้ยเบิ่ง
โอ้
โอ้ยตั้งแต่ว่าท่านได้กินกับน้ำลายอันนี้แล้วเด้อนี่เด้อ อืม มาบัดนี้ใส่บักฮุงเนาะบัดนี้เนาะเบิ่งเด้อมาใส่บักฮุงมานั่ง
เนี่ยดูไปก่อนยายแป๊บนึง
มา เอา
เดี๋ยวใส่บะฮุงก่อน
อืม
ใส่เมดนี่บ่แม่
จ้า บ่มาเครื่องก็ได้
กินสองคนได้นี่
ใส่
แล้วไปโหลด
ใส่ลงไปละ
เงาะเงาะเงาะ
อุ้ยเบิ่งเนี่ย ยั่ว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 อุ้ยตำหอยดองนี่พอเอ้ยเอาบัดนี้เบิ่ง โอ้ย เอาซิมบัดนี้ลาซิมซิม
เล่งใส่ขิงก่อนเว้ย
อืม ได้แตกเนาะ อืม สี่เลย คักบ่อืมอืมก็เนาะ
แซ่บ
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณ เทเลยเนาะ อืม เทเลยอ่ะ อืด เทนะ อุ้ย อ้าว
โอ้
กดลงนะโอ้ค่อยๆ
อืมหมดแล้ว
อืม โอ้ อึ๊บไปทางหลังแบบนี้ โอ้ยเสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อนี่โอ้ยจะแม่นเบิ่งแน่มากินน้ำกันเด้อจ้า มากินน้ำแม่ยายเขียวเด้อมื้อนี้
มาแสบน้ำกันเด้อ
มาแซ่บน้ำกันจ้าโอ้ มามามา เด้อกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้กระปุ่นก็มีเด้อจ้ามา
มาให้
ปุ่นปลาทูกินมากินน้ำกันมามาโอ้ยจะแม่น ลาเอากระปุ่นมาปลาทู
ใส่สองคนเลยเนาะยายมื้อนี้
สองคนนี่แหละไม่แตกครับ
ติดกันครับแท้
โอ้ย
เอาหลายบ่ยายมึงมัน โอ้ขนมจีนอะ
แซ่บครับ
แซ่บอยู่สุดยอดเผ็ดพอดีเลยแหละ
สูตรนี้ไป สูตรนี้ไปเฮ็ดได้จ้าเด้อเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดน้ำแม่ยายเขียวเบิ่ง สูตรของแม่ยายเขียว
กินไปแล้วมันยำถึงตะไคร้เนาะ
อืม
หอมหอม
หอม
กินหอมไหม
อืม ตะไคร้มันดับข้าวดับอันนี้กินบักหอย
โอ้ เอาหนังมัน เอาหนังมาลาดแต่ขนมจีน มันก็กินมือแม่กินมือก็พอมันเสร็จ
ได้ไหม
ตักไปยิงก็กินเอา
แต่ไม่ใช่เคี้ยวกินมือก็ได้กินช้อนก็ได้นะ ทักทายเลยจ้ะ กินก็ตำบักหุ่งถือกันคักเขากันคัก
หอมเหงื่อไข่หอมเรื่อง อันนี้ ผักหอมปีไหม เข้ากัน
นี่บ่ถนัดดีสดใส่ซ้อนเนาะ ใส่มือเด้อจังแซ่บ แบบนี้ใส่มือเนาะพ่อแม่พี่น้อง หอมตะไคร้เนาะ
กินพร้อมกันเลยทีเดียว กินเทื่อละอย่างบ่ทันใจนะ หลายๆผักกินไปเลยม้วนไปใส่เลยทีเดียว
โอ้ รสชาตินี่ได้มักเนาะ แซ่บครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ว่ายายเขียวเราสิหาอีหยังมาเฮ็ดสู่กินแซ่บๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อสำหรับช่องอีสานบ้านโคกลาวกับยายเขียว สวัสดีจ้า เอาแม่ลุย